พระเอกคนนี้หวั่นใจมาก กลัวตัวเองทำเรตติ้งละครพรหมลิขิตตก เป็นตัวละครสำคัญในละครพรหมลิขิตสำหรับบทบาทของขุนหลวงท้ายสระที่นำแสดงโดยเกรทวรินทร์ละครเรื่องนี้บอกเลยว่าเรตติ้งพุ่งกระฉูดตั้งแต่ออนแอร์วันแรก แล้วแถมยอดดูการดูออนไลน์ ยอดยังทะลุ 1 ล้าน ล่าสุดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เกรทได้ออกงานอีเวนต์และได้เปิดใจเกี่ยวกับตอนของตัวเองว่า ลุ้นเรตติ้งในตอนที่ตัวเองแสดง ลุ้นกลัวเรตติ้งตก แต่ก็ดีใจที่ออกมาแล้วเรตติ้งขึ้น ดีใจกับแก๊งมหาดเล็กทุกคนด้วย ถึง EP ตัวเองเล่นก็กดดัน ลุ้นมาก เปิดมาขนาดนี้เราก็ต้องลุ้นอยู่แล้ว เรตติ้งขึ้นเราดีใจและชื่นใจ เนื้อเรื่องจะสนุกขึ้นอย่างแน่นอน รอดูเลย รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ